ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดเต็มเนาะอันนี้ถ้าเป็นดอกเบี้ยปกติพิเศษปกติเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะนานสูงสุดเนาะเต็มที่อยู่ที่
ครับผม
สามจุดแปดเก้า ลูกค้าก็จะผ่อนตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท
Honda Civic นะครับผมพี่ปุ้ยบอกสเปคแล้วก็ราคานิดนึงว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรยังไงครับพี่
อ่า ตัวนี้เนาะเป็น Honda Civic FC นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด EL เนาะปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ
ครับ
ตัวนี้มาในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ครับผมหกแสนเจ็ดหมื่น
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
ครับผมตัวนี้ก็อยู่แล้วนะครับ
อ่ะ
เป็นโฉมที่ขายดิบขายดีกันมากเลยนะครับ จะเจอทั้งสีดำสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทานะครับ
โครเมียมของเขาเนาะมันโค้งรับด้านหน้าของเขาเลยและยาวไปถึงโคมไฟเลย
ครับ อ่า
นี่อันนี้ก็จะเป็นโฉมของเขาเลยเนาะไฟโปรเจคเตอร์นี่เลยดวงใหญ่ทุกอย่างแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงนี้ปกติเลยใช่ไหมคะนี่เลย
ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่ครับ ไฟเลี้ยวอยู่นี่ครับผม
อันนี้คือไฟอะไรคะ
อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะ
อ๋
อ่าใช่ครับ
อ
แม็กนะครับ แม็กเดิมเป็นสี two-tone ปัดเงานะครับ เป็นสีดำปัดเงา แล้วก็มีสีโครเมียมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ
ในส่วนของแม็กเขานี่สวยมากเลยเนาะพี่พัตเตอร์
ตัว EL เนี่ยจะได้แม็กตัวนี้
อ่าฮะ
นะครับผม แต่ละรุ่นก็แม็กไม่เหมือนกันอีก
แม็กก็จะลายก็จะต่างกันไปอีก
ใช่ครับลายไม่เหมือนกันนะครับผม
อ่าค่ะ
อันนี้คือแม็กเดิมๆนะครับนะครับ
อันนี้ไฟเลี้ยวของเขาจะค่อนข้างแอบอยู่ข้างในหน่อยนึงเนาะติดติดจากโรงงานเลย
ใช่ใช่ตัวถังรถด้านล่างนะครับผมมีในส่วนของ curve ด้วยนะครับทำให้รถคันนี้แบบดูสปอร์ตมากขึ้น
อ่าฮะ เพิ่มมิติให้รถคันนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนี่เลยอ่า
ใช่ ด้านหลังมีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ดวงที่สามด้วย ถ้าถ้าเกิดว่า
เนาะ นี่เลย
สปอยเลอร์ปลอมเนี่ยที่เขาไปซื้อติดเองเนี่ย
มันจะไม่มีใช่ไหมคะ
มันจะไม่มี
อ๋อก็ไฟมันก็จะดวงใหญ่มันคือบอกมันเป็น Civic FC ที่มันเป็นรถที่แบบว่า
สปอร์ตสวยอยู่แล้วนะครับเขาออก
ใช่ ไฟเขาก็จะออกแบบมาประมาณนี้อ่า
ครับผมก็จะสวยงามอยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูภายใน Civic กันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม
เนาะ
จริงข้างในเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากตัวธรรมดามากเท่าไหร่นะครับผมที่ต่างก็คือจะเป็นในส่วนของเบาะนั่นเองนะครับเบาะนะ
ค่ะ
Civic เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถปลดล็อกได้ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่ามันลำบากตรงที่ว่าคอนโซลเนี่ยมันถูกยก
มันอยู่สูงหน่อยเนาะ
มันถูกยกขึ้นมาทำให้จริงๆถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็สามารถปลดล็อกได้นะให้ตากล้องดูตรงกระจก
อ่าฮะ ปกติจะเห็นแต่ฝั่งคนขับ
ใช่ปกติจะมีแต่ฝั่งคนขับนะครับเพราะว่ามันคือคนนั่งตรงนี้มันเอื้อมมันเอื้อมมาตรงนี้ไม่ถึงไง
อ่า อ่า ไม่ถึงแล้วเพราะว่ามันติดคอนโซลตรงกลาง
เออเขาก็เลยต้องทำครับผมแล้วก็ด้านในนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับของ Honda ก็หลายคนก็คงคงเคยเห็นตามรีวิวใน YouTube ต่างๆแล้วแหละเนาะมันก็จะมีลายคาร์บอนลายอะไรแบบเนี้ย
มัน มันก็มีความเรียบหรูมีความเป็นสปอร์ตอยู่ในตัวของมันเนาะเพราะว่ามันตัดกัน
ใช่ครับผมหน้าจอของ
นี่
Honda นะครับผมปีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขึ้นมาใช้จอแบบเดียวกันหมด
ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช้ใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็สามารถแบบสัมผัสก็ได้
สัมผัสได้เลยอ่านี่เลย
อ่าหรือว่าจะเป็นแบบกดลงไปก็ได้นะครับอันนี้ก็คือหน้าจอของเขาส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ Jazz City อะไรเป็นอย่างนี้หมด
อือหือเหมือนกันหมดเลย
นะครับ ใช่ครับผมแต่ว่าเขาก็จะมีปุ่มที่แบบว่ากดปุ๊บแล้วแบบ
เนาะ
ควบคุมแอร์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มีมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็
ฟังก์ชันแล้วก็โหมดต่างๆล่ะพี่พัตเตอร์
อ่ะโหมดนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเกียร์ต่ำเนี่ยมันจะไม่เหมือนเกียร์รุ่นเก่าแล้วมันก็คือจะเป็น
ค่ะ
S เป็นเกียร์ speed แล้วก็จะเป็นเกียร์ต่ำเลย
ค่ะ
เราใช้เกียร์นี้ได้เลยนะครับถ้าบางบางทีเราขึ้นเขาทางลาดชันอะไรอย่างนี้ใช้อันนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นปุ่ม
อืม
Econ นะครับผมกดปุ๊บนะครับมันจะลดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับปล่อยของเสียลดลงครึ่งหนึ่งนะเนี่ยคุณเวลากดจะรู้สึกได้เลย
อือหือ ก็ทำให้ประหยัดใช่ไหมคะ
อ่าไม่ใช่ครับมัน
หรือยังไงเอ่ย
มันลดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบบางทีเราขับในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ย
อ๋อ
มันเป็นผ่านเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานยูโรไฟว์รถปีใหม่ๆเขาจะต้องมีโหมดนี้กันเข้ามานะครับไม่งั้นไม่งั้นจะไม่ผ่านเพราะว่าบางทีแบบ
อ่าฮะ
เรียกว่าอะไร
ปล่อยควันพิษอ่ามลพิษมลภาวะอะไรอย่างนี้เนาะ
ปีใหม่ๆเออปล่อยควันพิษอะไรอย่างเงี้ยลดลง ใช่อันนี้ก็คือเขาต้องมีโหมดนี้ให้ด้วยนะครับแต่กดการทำงานของเครื่องยนต์แอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ
drop ลงนะครับมันก็นอกจากจะทำให้การทำงานน้อยลงแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยของเสียน้อยลงด้วยอันนี้ก็จะมีมาให้
อือหือ ค่ะ โอเค
นะครับเบรกนะครับตัวนี้ก็เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับผมนี่
นี่ เป็นเบรกมือเนาะเบรกมือเบรกไฟฟ้า
อ่าเป็นเบรกไฟฟ้าครับ อ่าแล้วก็จะมีเบรกปุ่มเบรกโฮด้วยใครใช้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวมาสอนนะ
อ่าฮะ
อ่ะพวงมาลัยกับหน้าปัดนิดนึง
เนาะพวงมาลัยจ้ะ
นะครับหน้าปัดเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นปัดแบบดิจิตอลแล้วนะครับมันจะมีปัดแบบเข็มไมล์ก็มีนะเห็นไหมอันนี้ปัดดิจิตอลนะครับ
อือหือ
นี่อ่ะพูดถึงพวงมาลัยกันบ้างนี่พวงมาลัยก็เป็น multifunction ลักษณะนี้นะครับผมไม่ต่างจริงๆไม่ค่อยต่างจากพวก ไม่ต่างจากตัว เอฟ เค นะคล้ายๆกันนะครับรูปทรงต่างๆนะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ฝั่งขวา
ค่ะ แต่เมื่อตะกี้พัตเตอร์กดปะคะ
อะไรเอ่ย
หรือว่าลูดขึ้นเฉยๆเสียงมันดัง
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้กด
หรือต้องกด
ต้องกดครับต้องกด
อ่ากดปกติเนาะ
อ่าต้องกดมันจะเป็นมาลักษณะนี้ให้เราแบบว่า
นี่
มันก็จะมีสัญลักษณ์ให้แบบเอ้ยมือเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องละสายตาจากถนนนะด้านในก็จะมีลำโพงมาให้ด้วย
อ่า อันนี้ก็จะเป็น นี่ลำโพง
อ่าจะเป็นลำโพงออกมาจากตรงนี้ก็คือเพิ่มอารมณ์ความสปอร์ตของรถคันนี้นะครับผมอ่ะ
คร่าวๆ อือ
พี่ปุ้ยคนน่าจะสนใจ Civic เอฟ ซี เยอะบอกราคานิดนึงฮะ
เนาะบอกราคาอีกทีนะคะกับตัวนี้เนาะ Civic เอฟ ซี เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ
ครับผม
มาในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดเต็มเนาะอันนี้ถ้าเป็นดอกเบี้ยปกติพิเศษปกติเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะนานสูงสุดเนาะเต็มที่อยู่ที่
ครับผม
สามจุดแปดเก้า ลูกค้าก็จะผ่อนตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท
ใช่แล้วนะครับผม
หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเนาะรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นนะคะรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนาะถ้ารายได้ไม่ถึงสามารถกู้ร่วมกันได้สามีภรรยาพ่อแม่ลูกเนาะ
พูดถึงตัวรถกันต่ออีกนิดนึงนะครับผมด้านขวามือก็จะเป็นพวกเปิดฝาทงฝาท้ายอะไรเงี้ยจะอยู่ให้เราแบบกดง่ายมากขึ้นนะครับที่ออกมาให้แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย
จ้า อือหือ ค่ะ
นะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับผมสำหรับ
อ่าวันนี้เราสองคนเนาะ
อ่าขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ดูพัตเตอร์แล้วก็พี่ปุ้ยจนจบไลฟ์สดนี้นะครับผมยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็จะเป็นช่วงเย็นเนาะ
ใช่แล้ว อ่า ใช่แล้วค่ะ
โอเค
เนาะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ